คลิปนี้เรามาดู เจ้า nissan หัวปี๊บนะครับ ตอนนี้มากับตู้เอเย่นวันไห่นะครับกำลังถอยเข้ามา เดี๋ยวเขาจะขึ้นมาตรงหน้างานเดียวกับเราตรงนี้นะเมื่อกี้เราถอยขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้แกก็ตั้งลำถอยมาตั้งแต่สี่แยกนู่นสี่แยกบุรีรัมย์แล้วมั้งที่นู่นนะแล้วก็ตอนนี้แกกำลังหาที่แอบก่อนนะครับ ให้เราเสร็จก่อน แล้วแกค่อยถอย เดี๋ยววันนี้จะพาดูชม step การถอยของเจ้า nissan หัวปี๊บคันนี้ก็แล้วกันนะ เชิญรอรับชมด้วย
ตอบแชทบ่อยแน่นาบอคือแม่ก็อย่าสิวิ่งไล เน็ตหมดหรือบอสบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา คืออายบ่รอคือจังณเดชน์
ดู step การถอยของ นิสสันหัวปี๊บนะครับ ขับเคลื่อนโดยพี่วัน สาขาบุรีรัมย์แล้วก็โอ้ใส่เกียร์ สาขาของสุริยาพาบรรทุกนั่นแหละนะครับเครือข่ายเดียวกันนะก็แกเป็น วิ่งร่วมเหมือนกันนะเดี๋ยวผมจะเข้าไปฝั่งโน้น ผมจอดรอนู่นนะ เมื่อกี้ของผมถอยอ่ะมันมีรถจอดอยู่ตรงโน้นนะมันก็เลย หลายรอบหลายจังหวะไปนิดนึงตู้ไม่ค่อยหนักมากนะครับประมาณรวมประมาณ15 ตันนะรวมทั้งหมด รวมตู้นะ โอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยผมรีบไปแล้วรถมา รถมา <laughs> รถมา ประมาณนี้ โอเค รถมารถมา วิ่ง